ตอนนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่มาหนึ่งเทคโนโลยีไว้ตัว ก็คือเจ้า Gemini อ่ะไอ้มันเป็นแอป AI อ่ะที่มันสามารถช่วยคนตาบอดได้ โดยการเราใช้ Gemini เนี่ยเปิดกล้องแล้วส่องไปเนี่ย แล้วก็สามารถบอกเลยว่าหน้ากล้องของมันอ่ะคืออะไรไอ้นี่อยู่ตรงไหนอันนั้นอยู่ตรงไหน
จริงเหรอ
วันนี้เราจะมาลองไงว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ นั่นคือเค้ก คุณพร้อมที่จะป้อนเค้กให้ผู้ชายคนนั้นหรือยังคะ ปากของเขาอยู่ตรงหน้าคุณเลยค่ะ ลองป้อนเค้กได้เลย
โอเค ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเด็กเลียนแบบ รถชนตายซะไอ้เหี้ย
ทางอยู่ไหนอ่ะ
โอเคค่ะ สะอาดแล้วค่ะ คุณพ่อมองเห็นชัดขึ้นไหมคะ
น้องก็ถามก็ตอบไปสิ
ตอบน้องเขาหน่อย
โอ้ชัดค่ะชัดค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยค่ะ
ค่ะ
ดูเหมือนคุณพ่อจะชอบใจใหญ่เลย
โอ้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโอ้คุณรู้ จริงค่ะรู้จริงรู้จริง
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนองมาเล่นละครบทชีวิต หนัก
มึงเป็นส้นตีนอะไร
วันนี้ผมเป็นคนตาบอดครับคุณครับ
อะไรใส่แว่นดำเพื่อตาบอดเลย
ใช่ครับใช่ครับ สวัสดีครับกล้องอยู่ไหนอะสวัสดีครับ
ถืออยู่อ่ะ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ yimnoiyimyai ครับต้องบอกว่าวันนี้เดี๋ยวเราต้องบอกกันว่า เราไม่ได้แกล้งหมายถึงว่าเราไม่ได้บูลลี่คนตาบอด เราไม่ได้อำคนพิการหรืออะไรนะครับ ทุกคนต้องบอกกันว่า ตอนนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่มาหนึ่งเทคโนโลยีไว้ตัว ก็คือเจ้า Gemini อ่ะไอ้มันเป็นแอป AI อ่ะที่มันสามารถช่วยคนตาบอดได้ โดยการเราใช้ Gemini เนี่ยเปิดกล้องแล้วส่องไปเนี่ยแล้วก็สามารถบอกเลยว่าหน้ากล้องของมันอ่ะคืออะไรไอ้นี่อยู่ตรงไหนอันนั้นอยู่ตรงไหน
จริงเหรอ
วันนี้เราจะมาลองไงว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า สวัสดีจิมินายเราเป็นคนตาบอดนะ เราอยากรู้ว่าด้านหน้าเราเนี่ยคืออะไรบ้างช่วยบอกเราหน่อยได้ไหม
มีเค้ก2ชิ้นกับกล้วยหอม1ลูกวางอยู่บนโต๊ะเลยค่ะ เค้กชิ้นหนึ่งเป็นเค้กสตรอเบอรี่ส่วนอีกชิ้นเป็นเค้กช็อกโกแลตค่ะ คุณอยากให้ฉันอธิบายอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับของบนโต๊ะไหมคะ
อันไหนเป็นเค้กสตรอเบอรี่ อันไหนเป็นเค้กช็อกโกแลต
เค้กสตรอเบอรี่อยู่อันที่อยู่ทางซ้ายมือค่ะ ส่วนกล้วยหอมอยู่ในถุงพลาสติกใสๆทางขวามือค่ะ
แล้วอันนี้คือใครอ่ะ รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแก่ไหม
ไอ้นี่หาเรื่องซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอ็งจะเดือดร้อน
หน้าเหี่ยวหรือเปล่า เขาใช่แม่เราไหม
คนในกล้องดูสดใส ไม่ได้ดูเหนื่อยเลยค่ะ ใช่คุณแม่ของคุณหรือเปล่าคะ
อายุประมาณเท่าไหร่อ่ะ อายุเขาประมาณเท่าไหร่
เธอดูเหมือนจะอายุประมาณ 30 ปีค่ะ
<laughs> มึงโกหก
<laughs> เฮ้ย
<laughs> เจ๋ไหม
จิมินายบอกเขาอายุ30อ่ะ
แหมมึงนี่ไอ้นี่ช็อกโกแลตพวกนี้มึงไม่ชอบเลย
ไม่ชอบ
มึงไม่ชอบตอนที่ประมาณ 30 เป็นไงแจ๋วไหมแต่วันนี้เราจะมาปั่นทุกคนสมมติว่าเรามีเค้กมาเราอยากจะป้อนเขาอะปากเขาอยู่ตรงไหน
30 ฉลาดว่ะ
แล้วก็ให้นั่งเฉยๆวันนี้จะฟอร์มเป็นคนตาบอดแต่ตัวต้องช่วยเขาในการทำให้พี่ยิ้มสามารถเป็นเหมือนคนปกติได้ตรงนั้นแหละกูจะเอาเค้กละเลงหน้า
โดยใช้จิมินายในตัวช่วยใช่ปะ
จีมินายเป็นตัวช่วย
เอ้ยนะสนุกนะสนุก
เป็นไงเป็นไง
อันนี้เรียกว่าอินเทรนทันสมัยแล้วก็น่าจะสนุก
เขาเลย มันจะต้อง มาแล้วยุค AI เราก็จะต้องแกล้งแบบ AI
เออ เอา AI ไปแกล้งคน
ถูกต้อง
ลองดูป่ะไปไปไป
ไป
แกบอด มองไม่เห็น เอานั่งลง
ไหนอ่ะ
นั่งลง ซ้ายซ้ายเออพี่น้องพี่น้อง
น้องครับ ตัวคุยไม่รู้เรื่องเขาให้จีมินายคุยด้วยดีกว่าพี่น้องสวัสดีพี่
ครับสวัสดีครับ
ไหนพี่น้องอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอ้พี่น้อง
เป็นไรอะ
หลังจากนี้ผมมองไม่เห็นหน้าพี่อีกแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
จริงปะเนี่ย
จริง
หนูซัดเข้าให้แล้วเมื่อคืน
ไปไหนกันอ่ะ
อะไร
ไม่ได้ยินเสียงปาปาปามองไม่เห็นอ่ะ
จงปล่อยให้มันเงียน
วันนี้ผมจะใช้จีมินายนะ
อ่า
จีมินายคุยกับพี่จีมินายเปิดกล้องนี่จีมินายเปิดกล้องแล้วตัว
เหรอไหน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 
นี่ไง
ฮัลโหล ฉันอยู่นี่แล้วค่ะ คุณมีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
เราจะป้อนเค้กผู้ชายคนนี้เดี๋ยวช่วยบอกหน่อยว่าปากเขาอยู่ตรงไหน
ปากของเขาอยู่ตรงหน้าคุณเลยค่ะ
จิมินายเค้กอยู่ไหนบนโต๊ะอะ เค้ก
เละหมดแล้ว
ใช่ค่ะ นั่นคือเค้ก คุณพร้อมที่จะป้อนเค้กให้ผู้ชายคนนั้นหรือยังคะ
พร้อมแล้วบอกหน่อยว่าปากเขาอยู่ตรงไหน
ปากของเขาอยู่ตรงหน้าคุณเลยค่ะ ลองป้อนเค้กได้เลย
โอเค ใช่ไหมใช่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 ไหมเนี่ย
เต็มคาราเบลเลย
ใช่ไหมใช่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 ไหมเนี่ยเขากินหรือยัง
เลย
ใช่ค่ะ เขาเริ่มกินเค้กแล้วค่ะ
<laughs> ไอ้ดีใจอ่ะ ดีใจเพื่อนเรากินเค้กแล้วเหรอ
เหี้ย
ตอนนี้นะตอนนี้เขากินเลอะไหมอ่ะ
เขาดูมีความสุขและสนุกสนานกับการกินเค้กมากเลยค่ะ
เขาดูมีความสุขเขาดูมีความสุขใช่ไหมงั้นฉันป้อนเขาอีกนี่เขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
ใช่ค่ะ เขามีความสุขมากๆเลยค่ะป้อนเค้กเขาได้เลยค่ะ
นี่มึงเอาตะเข็บป้อนเข้าปากกูเลย
เขากินตะขาบเขาไปด้วยอะจิมินายเมื่อกี้
คุณป้อนเค้กเขาไปโดนตะขาบด้วยค่ะ
ป้อนเค้กเขาไปโดนตะขาบด้วยเหรอ
เค้กเหี้ยมีตะขาบในเค้กด้วย
อันนี้
ผมขอพี่ผมไปกินแล้วผมจะกินข้าว
พอแล้ว พอแล้ว
จิมินาย
จิมินายขอบคุณมาก ฉันมีความสุขมากจิมินาย ไอสัตว์ นั่งเฉยๆก็ไม่เดือดร้อนแล้ว
ฉันมีความสุขมากเลยค่ะ จิมมี่นาย
สัตว์สัตว์ ชอบใช้ AI ในทางที่ผิด แล้วเดี๋ยวเด็กไปเลียนแบบทำยังไง เดี๋ยวเด็กเลียนแบบ รถชนตายซะไอ้เหี้ย
ทางอยู่ไหนอ่ะ
แกบอด มองไม่เห็น
วันนี้ผมตาบอดแล้วผมไม่รู้ว่าพี่อยู่ไหน
ไม่เป็นไร
แล้วผมจะต้องหัดทำดีเพื่อสังคมด้วย
ตานี้บอด
ตาหน้าไม่มีแล้วบอดไปแล้วอ่ะ เนี่ยวันนี้ผมเตรียมโจ๊กมาผมอยากป้อนพี่อันนี้เพื่อนเราใช่ไหมเนี่ยเราจะป้อนโจ๊กเขาบอกหน่อยนะ
ใช่ค่ะ นั่นเพื่อนคุณเองค่ะ คุณป้อนโจ๊กเพื่อนได้เลยค่ะ
เดี๋ยวนี้อันนี้คือคลิปอะไร
ผมเป็นคนตาบอดให้จิมินายบอก
ให้จิ มนายนำทาง
ใช่ใช่ไหมจิมินายจิมินายนำทางเราใช่ไหม
เพื่อนคุณถือกล้องให้คุณแล้วค่ะ ปากของเพื่อนคุณอยู่ตรงหน้าคุณเลยค่ะ คุณป้อนโจ๊กให้เพื่อนได้เลยค่ะ
ได้เลย
อุ้ยอุ้ย
ได้ยินไหม
ไอ้เหี้ย ร้อนร้อน
จิมินายโจ๊กร้อนทำไมไม่บอกเราล่ะ
ขอโทษทีนะคะ โจ๊กมันร้อนมากจริงๆค่ะ คุณควรจะเป่าก่อนป้อนนะคะ
เออ ควรจะเป่าก่อนป้อน <laughs> ใช่ใช่โอเค ยืนเฉยๆ
โอ้
โจ๊กร้อนมากค่ะ
โจ๊กร้อนมาก
นี่ฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
ปากอยู่ตรงไหนจีมินาย
ปากเพื่อนคุณอยู่ตรงหน้าคุณเลยค่ะ คุณป้อนโจ๊กให้เพื่อนได้เลยค่ะ
โอเคเข้าไหมอะเข้าปากไหม
ตรงหน้า
เข้าปากไหม
ตรงหน้าคุณ
เข้าปากค่ะ แต่โจ๊กเลอะแก้มเพื่อนคุณเยอะเลยค่ะ
เฮ้ย ปากมันรู้
เอ
มึง้เห็นไหม
ย จีมินายเห็นด้วยเหรอ
มันฉลาด
เอางั้นเดี๋ยวบอกใหม่นะเอาแบบว่าเอาแบบไม่ให้เลอะไม่ให้เลอะนะ
เออ เดี๋ยวไม่ดิ้นเดี๋ยวไม่ดิ้นอยู่เฉย
เฉยๆนะค่อยๆบอกนะตรงไหนตรงไหน
ปากเพื่อนคุณอยู่ตรงหน้าคุณเลยค่ะ ค่อยๆป้อนนะคะ
จะเข้าไหมอ่ะ
ว่าโจ๊กจะ
ไอ้เหี้ยเข้าหน้า
นะคะ แต่ก็เลอะหน้าเพื่อนคุณไปหมดเลยค่ะ
โอ้
เข้าไหม
เข้าตา มึงเห็นไหมเนี่ย นี่มันนายเป็นฉลาดจริงเหรอวะ
จิมินายตามมาหน่อยเพื่อนเราวิ่งหนีเพื่อนเราอยู่ไหนอ่ะ
แกบอด มองไม่เห็น
เพื่อนคุณยืนอยู่ตรงหน้าคุณเลยค่ะ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่อยากกินแล้วนะคะ
งั้นเปลี่ยนเป็นกล้วยเปลี่ยนเป็นกล้วย
โอ้โหโอ้โหเอา
มันสุดยอดเลย
เฮ้ยเอากล้วยไปกินแทน
งั้นเป็นกล้วยนะจิมินาย
เยี่ยมเลยอ่ะ
เป็นกล้วยนะ
เออว่ะ
กล้วย
ดิฉันคิดว่าเพื่อนคุณคงไม่อยากกินโจ๊กแล้วนะคะ งั้นลองป้อนกล้วยแทนได้เลยค่ะ
ได้เลยปากเขาอยู่ไหนขออีกทีสิ
ปากเพื่อนคุณอยู่ตรงหน้าคุณเลย ค่อยๆป้อนนะคะ
โอเค
เพื่อนคุณอยู่ตรงหน้าคุณเลยค่ะ ค่อยๆป้อนนะคะ
รู้แล้วรู้แล้ว กำลังป้อน เป็นไงบ้างจิมินายเพื่อนเราทำหน้าอร่อยไหม
เพื่อนคุณดูอร่อยกับกล้วยมากเลยนะคะเนี่ย
จิมินายก็รู้จิมินายก็รู้
มึงรู้ได้ยังไงว่ากูอร่อยหน้าตากูอิ่มเอมขนาดนั้นเลยกูบอกอะไรให้เอาไหม
ใช่ค่ะ จิมินายรู้ค่ะ
เสือกขยันพูดซะด้วยขยันพูดซะด้วยตอนเนี้ย
รู้ รู้เยอะจริงๆนะมึงเนี่ย
ขยันพูดซะด้วย
รู้ได้ไงว่ากูชอบกิน
เอ้ยสัตว์ขยันพูดซะด้วย จิขอบคุณมากนะจิมินาย
เพื่อนคุณดูมีความสุขกับกล้วยมากเลยนะคะ
<laughs> คนดู
อ๋อ
เนี่ย
ขอบคุณมากนะนายช่วยได้เราได้เยอะเลย
แค่กูบอกมึงมึงทำตามกูก็กินได้แล้วนะไม่ต้องฝากจิมีนายหรอก
ถ้าพี่
กูไม่ได้เป็นใบ้
ใบ้ผมตาบอด
อ๋อไอ้ใบ้กับไอ้บอด
จะคุยกันยังไงถูก
งั้นต้อง
ถูกต้องถูกต้องเขาเป็นใบ้จิมินายเขาเป็นใบ้
ว้าว ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ชมว่าดิฉันฉลาด แต่ดิฉันขอแนะนำว่าอย่าใช้คำหยาบคายเลยค่ะ
<laughs> พี่อย่าพูดหยาบจิมินายด่าแล้วเนี่ย
ต้องไปล้างไหมเนี่ยจิมีนายต้องล้างไหม
ดิฉันคิดว่าควรล้างหน้าก่อนนะคะ กล้วยเลอะหน้าเพื่อนคุณหมดแล้วค่ะ
โอเคงั้นพี่ควรไปล้าง อันนี้คืออะไรเราจะป้อนอันนี้ให้พ่อเรากินอันนี้คืออะไรอ่ะ
ตอนนี้คุณกำลังถือข้าวเหนียวหมูฝอยอยู่ค่ะ
<laughs> ข้าวเหนียวหมูฝอยเหรอ
ชิบหาย
ใช่เหรอใช่ใช่ใช่ไหมใช่ข้าวเหนียวหมูฝอยเหรอ
อ๋อ ขอโทษทีค่ะ อันนี้คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ
โอเค พ่อเราชอบมากเลยเดี๋ยวเราจะป้อนพ่อแล้วนะช่วยบอกหน่อยว่าปากพ่อเราอยู่ตรงไหน
คุณพ่อหันหน้าเข้าหาคุณแล้วนะคะ ปากของคุณพ่ออยู่ตรงกลางระหว่างแว่นตากับคอเสื้อค่ะ
โอเค คุณพ่อเราเป็นใบ้คุณพ่อเราพูดไม่ได้นะจิมินาย
ฉันเข้าใจแล้วค่ะว่าคุณพ่อเป็นใบ้และไม่สามารถพูดได้
ใกล้ถึงปากคุณพ่อเราหรือยัง
ใกล้ถึงปากคุณพ่อแล้วค่ะ คุณพ่ออาปากรอแล้วคุณป้อนได้เลยค่ะ
แล้วนี่เราป้อนหรือยัง
ป้อนได้เลยค่ะ เส้นสปาเกตตี้เข้าปากคุณพ่อแล้วค่ะ
เข้าไปเยอะไหม
ตอนนี้เส้นสปาเกตตี้ติดอยู่ที่จมูกของคุณพ่อค่ะ ยังไม่ได้เข้าปากเลยค่ะ
เรามองไม่เห็นจิมินายช่วยบอกเราให้ชัดๆหน่อยสิ
สปาเกตตี้เลอะเต็มหน้าคุณพ่อไปหมดแล้วค่ะ
เราอยากให้พ่อเราอิ่ม ไม่กูด่าจริงๆไม่ได้ไม่ได้แดกเลย มันอยู่บนหัวกูหมด
ตาแกบอด มองไม่เห็น
เราจะป้อนอีกคำนะช่วยบอกหน่อยว่าเข้าปากไหมนะเอานี้เข้าหรือยัง อันนี้เข้าหรือยัง
เข้าปากไปแล้วค่ะ
เยอะไหม
เยอะเลยค่ะ สปาเกตตี้เลอะเต็มหน้า พ่อไปหมดแล้วค่ะ
จิมินายจิมินายว่าพ่อเราอร่อยไหม
คุณพ่อไม่ได้แสดงท่าทีว่าชอบหรือไม่ชอบนะคะ แต่ดูเหมือนว่าคุณพ่อจะได้ทานสปาเกตตี้เข้าไปเยอะแล้วนะคะ
แม่โคตรรู้ดีเลย จิมินายเราซื้ออันนี้มาอีกอันนึงแต่เราไม่รู้มันคืออะไรอ่ะดูให้เราหน่อย
นั่นคือคัสตาร์ดไข่ตุ๋นญี่ปุ่นค่ะ ทานได้เลยนะคะ
ทานได้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ ทานได้เลยค่ะ
พ่อเรากินไหมอ่ะ
คุณพ่อทานเข้าไปเยอะเลยค่ะ ตอนนี้คัสตาร์ดเปื้อนเต็มหน้าคุณพ่อไปหมดแล้วค่ะ
พ่อเราทำหน้าตายังไงบ้าง
คุณพ่อดูมีความสุขมากๆเลยนะคะเนี่ย แต่ตอนนี้คัสตาร์ดเลอะเต็มหน้าคุณพ่อไปหมดแล้วค่ะ
ต้องทำยังไงอ่ะถ้าเลอะขนาดนี้ต้องทำยังไง
ถ้าเลอะขนาดนี้คงต้องใช้ผ้าชุบน้ำค่อยๆเช็ดออกแล้วล่ะค่ะ
อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
ถ้าไม่มีผ้าเปียกลองใช้ทิชชู่ค่อยๆซับออกก่อนก็ได้นะคะ
โอเค ตอนนี้หน้าพ่อเราเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้หน้าคุณพ่อสะอาดขึ้นเยอะเลยค่ะ แต่ตรงแว่นอาจจะต้องเช็ดอีกหน่อยนะคะ
โอเค เช็ดแว่นอีกหน่อยโอเค
โอเคค่ะ สะอาดแล้วค่ะ คุณพ่อมองเห็นชัดขึ้นไหมคะ
น้องก็ถามก็ตอบไปสิ
ตอบน้องเขาหน่อย
โอ้ชัดค่ะชัดค่ะ เก่งมากเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยค่ะ
ค่ะ
ดูเหมือนคุณพ่อจะชอบใจใหญ่เลยนะคะ
โอ้ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะโอ้คุณรู้ จริงค่ะรู้จริงรู้จริง
จิมินายทำดีมากเลยเราขอบคุณจิมินายมากนะที่เป็นผู้ช่วยเราในวันที่เราตาบอด
โอ้ กูคิดไม่ถึงว่ามันมีแอปถึงขนาดนี้
ขอบคุณค่ะที่ชมหนูนะคะ
ครับ
ถ้ามีอะไรให้ช่วยอีก บอกหนูได้เสมอนะคะ
พอไอ้สัตว์จิมินายพ่อพูดแบบใจจริงนะจิมินายอยู่ห่างพ่อเหอะ เพราะว่าพ่อรู้สึกว่าจะรำคาญจิมินาย
นี่เป็นยังไงบ้างกับการมีผู้ช่วยเป็น AI ผมตาบอด พ่อก็อิ่มเห็นไหม
เออ เออ
แถมเช็ดหน้าให้ได้ด้วยนะ ธรรมดาที่ไหนล่ะครับเห็นไหม
อย่างนี้มันก็ใช้ได้ทุกอย่างดิ
ใช้ได้
จะบอกขับรถก็ได้
ได้บอกได้แต่ช้าหน่อยนะ
แต่อย่าไปนั่นเลยขนาด
และนี่ก็คือ เทคโนโลยีใหม่การแกล้งแมวใหม่ของ AI ในยุคนี้เจอใหม่ปีหน้าว่าเราจะเอา
เออฉันเร็วอ่ะ
Gemini เอา AI อะไรมาร่วมด้วยในการแกล้งในครั้งนี้เจอใหม่ปีหน้านะครับสวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณ Gemini ด้วย